สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ของทีมงานโชคเมืองแมน วันนี้จะพามาดูหน้างานเด้อ นี่หน้างานผู้เพิ่นรับเหมาถมที่ไว้นะคะ อันนี้เป็นที่ติดถนนค่ะ เพิ่นมีโครงการจะเฮ็ดพื้นที่ไว้ใช้สอยนะคะ จะพามาสำรวจพื้นที่กว้างมากจ้ะ กว้างแล้วก็มีรั้ว มีรั้วอ้อมไว้นะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่งาม พื้นที่หนึ่ง ถ้าปรับถมขึ้นมานี่ จะกว้างขวางบักคักเลยเด้นี่ นี่ รถดินเพิ่นขนดินมาเพิ่นก็จะเอามาเทอัดกองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะให้รถไถเพิ่นมาทำการปรับเรียบมันงาม พื้นที่ติดถนนค่ะ แต่จะพาไปย่างสำรวจก่อนนะคะ ว่าพื้นที่ที่เพิ่นรับถมนี่ กว้างแฮง ติดถนน พื้นที่ทำเลแบบดี มีต้นไม้ ต้นนี้เพิ่นสิเอาออกบ่นอนเนาะ โอ้ ต้นหยังนี่ อ้าว โอ้ มีฮอดหมากไม้ โอ้ เสียดายแท้ค่ะ จะเอาลงมึงพี่น้องเอ้ย ต้นบักหว้า แบบดก โอ้ ฮ่มดีขนาดเลยเด้นี่ นั่นจ้ะ โอ้ มันกันนะ ซิมมันกันนะ เขาเจ้าว่าบักหว้าถืกฝนนี่กินแล้วท้องเสียดีขนาดนี้ เป็นยาระบาย ตอนขณะนี้กำลังถ่ารถดิน ถ่ารถดินเข้ามา เข้ามาเท ก็จะมีผู้แจกตั๋วนะคะ นี่ แจกตั๋ว ต้องมีหางตั๋วหัว เพื่อเอามาแลกกับจำนวนเทนะคะ จำนวนเที่ยวของแต่ละคัน เพราะว่ามื้อนี้เฮามีรถร่วมหลายคันนะคะ เฮาขีดบ่ได้ เฮาต้องทำการฉีกตั๋วให้แต่ละคัน โอ้ งามของเพิ่นอยู่ค่ะ เด้อพี่น้องเพิ่นน่ะ เออ โอ้ย ตีแต่มันมีหลายๆ มันมีเริ่มตอมตาแล้ว งามงามงาม โอ้ พุ้นเด้พี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ค่ะพุ้น กองดินเพิ่น แสดงว่าสุดพุ้นเลย โอ้ย ฝากไปฮอดผู้เพิ่นมักกัน ดอกเอ็นอาร์เด้อ เพิ่นไปซื้อต้นละบักหลายบาทหนึ่งพุ้นเด้อ ไผอยากได้มาขุดเอาพุ้นน่ะ ดอกเอ็นอาร์เพิ่น โอ้ย เนาะ ผู้เพิ่นมักก็มักเด้ ดอกเอ็นอาร์ รู้จักบ่พี่น้อง ดอกเอ็นอาร์คือดอกหยัง มันคือดอกแบบนี้ ว่าไปเบิ่ง ดอกเอ็นอาร์หรือม่วงครามไหม ถ้าจำบ่ผิดนะคะ นี่นี่นี่ มันเป็นต้นแบบนี้ค่ะ นี่ แพง อันนี้นำท่งบ้านเฮาดอกจักอึด เออ ก็บอกเพิ่นอยู่เด้ว่าอย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อ ไปก่นเอานำนา หลายแฮง แต่คือว่าล่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักเนาะ เพิ่นก็ว่ามันเป็นไม้แปลก เพิ่นก็ซื้อ แต่บ้านเฮาน่ะเต็มท่งอยู่พู้นน่ะ ใช่ย่อยบ่นี่ อันนี้ต้นแรกนะจ๊ะ พู้น เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พู้น ป่าของเพิ่นเลยพู้น มันจะบ่ชัดปานใดนะคะ ก็สิย่างไปคือยังไกลไกล <laughs> เบิ่งแหน่ โอ้ย ฝากผู้เพิ่นอยากได้ดอก NR เด้อ ชื่อเพิ่นม่วนอยู่ดอก แต่จำชื่อม่วนเพิ่นบ่ได้ จำได้ชื่อเดียวนี่ล่ะ หลายคัก ถ้าอยากได้บอกเด้อ สิก่นไปฝาก โอ้ ช่วงนี้ถิ่มช่วงโดนนะคะ เพราะว่ายังบ่ทันเห็นมาจักคันอยู่ ก็ถือว่าถิ่มระยะห่างได้อยู่ ผู้ถ่าแจกตั๋วก็ง่วงเหงาหาวนอนแล้ว ถ่าโดนหลาย บ่มาจักเทื่อ เบิ่งแหน่หั่น โอ้ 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 พื้นที่สวยงาม คือสิเป็นราคาคัก ถมขึ้นแล้ว สวยงามมากนะคะ โอ้ย อยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีแฮง นี่นะคะ โอ้ย บ่ออนซอนหยังดอกจ้า ออนซอนแต่ดอก NR นี่ล่ะ บ้านเจ้าเอิ้นดอกหยังเนาะ บ้านข้อยเอิ้นดอก NR แหม เพิ่นน่ะ ป่าเพิ่น โอ้ เปลี่ยนอาชีพใหม่ซะบ่ ไปก่นกกไม้ไปขายซะบ่หือ <laughs> ฝากกดติดตามช่องโชคเมืองแมนแหน่เด้อจ้า ข้อยออนซอนกกไม้ เดี๋ยวข้อยไปขอขุดกกไม้ก่อนเด้อ พู้นน่ะ งามบ่จ้าว่าหั่น คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละจ้า บ่ออนซอนหยังดอกตอนนี้ ออนซอนแต่ดอกไม้ เขาขายตลาดแพงแพง เบิ่งบ้านเฮาเต็มท่งอยู่พู้นน่ะ ไผอยากได้มาก่นเอาเด้อ ดีกว่าเพิ่นสิถมถิ่มพู้นน่ะ เอ้ย ขอให้ทีมงานจงโชคดี